จังหวะของเข้าแล้วครับพี่น้อง วัดกระทิงลายวันเสาร์นะของเข้าแล้ว ตอนนี้เข้าได้แต่เป็นบางคน ครับ วันเสาร์ไม่เหงาแล้วครับ วันเสาร์ไม่เหงาแล้วครับ วัดกระทิงลาย ของเข้าแล้ว ของเข้าแล้วของเข้าแล้วพี่น้อง โอ้ยเข้าไม่ได้แล้วมัน เข้าไม่ได้แล้วพี่น้องของเข้าแล้ว เข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วโอ้โอ้ตาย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  เข้าไปดูดิขอถ่ายแค่มือ โอ้ดูแค่มือกันก่อนนะชั่วโมงนี้
แบ่งมูลนิธิ
เข้าไม่ได้เลย ขอหยิบมือนะโอ้9,500นี่อย่าง9,500โอ้ของหนักนะครับ เห็นแต่มือกันละพี่น้องทีนี้โอ้ยถ้าคุณเข้าไ่ได้ เข้าไปรอบนึงแล้ว
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่นะ
โอ้โหครับนี่ครับ
ตัวนี้เอา1,400 อันนี้900
นี่ครับบรรยากาศการซื้อขายครับ เห็นแต่มือครับท่านผู้ชมวันเสาร์ไม่เหงานะครับ วันเสาร์วัดกระทิงลายไม่เหงานะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบมานะครับ นี่ครับ ครับ สิงห์ตัวนี้เกือบ10,000นะตัวนี้นะ โอ้แม่นางกวักสุดยอดเลยอ่ะ
8,000
นี่ปะ
เดี๋ยวให้เบอร์นะ
นี่8,000 กว่าพญาสิงห์
ไม่หาอยู่ไหนไม่รู้
ครับดูฝั่งนู้นครับ
เข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงครับตอนนั้นครับ
เข้าไม่ถึง
ผมหายใจไม่ออกผมต้องออกมาก่อน <laughs> เอาตัวรอดก่อน
เฮ้ยขโมยเขาบอกขโมยได้แค่
ครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยว นี่จังหวะนู้นนะครับ โอ้โหครับของเข้าไม่เหงาแล้วครับ วันนี้วันเสาร์นะกระทิงลายของเข้าเยอะ
ของหลุดของหลงเยอะครับ
ของหลุดของหลงเยอะมากันนะวันเสาร์เนี่ย ถนนทุกสายวิ่งมาทางนี้แล้วนะมันร้อนๆก็มาเที่ยวก่อนแล้วก็ไปพัทยานะ มาซื้อขายผ้าก่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่อพัทยา เข้าไม่ได้ก็ต้องรอตัดกับเขาครับ ให้ทีมงานเข้าไปอยู่ครับ เข้าไม่ได้ต้องรอตัด <laughs> โอ้เข้าไม่ได้อีหลีวะ โอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ยของเขาก็มาเขาอยู่หน้าร้านคอยไปเนี่ย อันนี้ร้านผมนะ นี่ร้านผม ร้านผมมีภาพประมาณอยู่น่าจะเกือบ 50,000 องค์แล้วมั้ง นี่อันนี้ร้านผม พอดีเขาเทของเข้านะ ของเข้านี่ตรงข้ามพอดี <laughs> อันนี้ของเรา สงสัยต้องไปขายแถวต่างจังหวัดละ ยาวไปพอดพุ่นละ มาดูไรกับซ้ำนาซ้ำนั้น นี่ เอามาดูยาวๆนะครับ อันนี้ตู้ผมนะ นี่อย่างนี้ลึกลับซับซ้อนนะขายดีนะครับ ในสนามไม่ต้องไปคิดแทนใครครับเอามาขายอย่างเดียว เขาถามอะไรบอกไม่รู้ ในสนามไม่ต้องไปคิดแทนใครเขาถามอะไรบอกไม่รู้ไว้ก่อน รู้เยอะไม่ได้ในสนาม นี่ชุดนี้นะ นี่สมเด็จดูดิครับ สมเด็จเสร็จทุกราย ห้ามใครก็ไม่ฟัง บอกว่าป๋าพอได้แล้วอย่าซื้อเยอะ เดี๋ยวทางบ้านสงสัยบอกไม่ต้องไปฟังนะแกบอกว่าแกมีลูกค้าโอ้โหแสบจริงๆนี่อันนี้ตู้อันนี้กองนี้ ซื้อทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการเนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วนะ อันนี้ซื้อเยอะนะ อันนี้ชุดหลวงพ่อรวยนะซื้อมาเมื่อวานซื้อเยอะเลยนะ เขาบอกว่าทำไมพี่ซื้อดีจังว่ากันวายซื้อดีตัวเนาะบ่ซื้อดีเขาจะขายให้บ่ ในชุดหลวงพ่อรวยนะเมื่อวานซื้อมาหลายกล่องเลยนะครับ ตู้นี้ผมยังไม่ได้เปิดนะครับตู้นี้อยู่นี้นี่นะครับ มันก็จะยาวไปฝั่งนู้น แต่จังหวะเนี่ยตู้ผม นี่นะตู้นี้เสร็จก็มานี่ ไอ้พระตู้นี้ละ ใครมีไลฟ์สดเนี่ยโอ้ไลฟ์สดไม่รับประกันเลยก็เยอะนะดูดิครับพี่ผม อันนี้ตู้ผมนะโต๊ะผม วันนี้ลงไป5 โต๊ะนะวันเสาร์นะครับ ฝั่งนู้นพระเข้า ผมจะหาข้าวกินเมื่อละตอนนี้ <laughs> พระเข้าแล้วโอเคโอเค เอารวยๆนะครับวันเสาร์ไม่เหงานะครับท่านผู้ชมนะ วันเสาร์ไม่เหงาแล้ว นี่วันเสาร์ไม่มีเหงานะครับให้ทีมงานส่องอยู่ เป็นไงลูกพี่เจออะไรไหม ไม่เจอยังไม่เจอครับทีมงาน ต้องอาศัยเขาแล้วครับตอนนี้ นะครับไม่มีเหงานะครับโอเคนะครับรวยๆนะกระทิงวัดกระทิงลายนะถนนทุกสายต้องวิ่งมาทางนี้แล้วรถติดนะ โอเคนะครับ พรุ่งนี้คนเยอะมาให้เร็ววันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์